เฮ้ยคนอะไรไม่รู้ผมก็สวยนะคะ ใครนะคะที่แบบว่าผมร่วงหนักๆคุณอย่าเสียเวลาเลือกนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาลองเนาะเดี๋ยวพอลองไปลองมาหัวล้านว้าย กลัวกันไหมหัวล้านผมร่วงผมบาง คุณ หาแชมพูที่ใช่ แล้วจบเลยนะที่ผมร่วงหนักนะคะ ก็จะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมค่อยๆหายร่วงนะคะ ถ้าเราเลือกอย่างเดียวแล้วทดลองสัก 3-4 เดือน คุณของแพงจะกลายเป็นของถูกทันที เพราะหลังจากที่เรารักษาตรงจุดดูแลตรงจุด คุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินแพงแล้วถูกต้องไหมคะ ช่วงนี้สระผมทุกวันเลยนะคะ ทุกวันจริงๆ ไม่เว้นปกติอาจจะสระผมวันเว้นวัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะต้องการให้ผมยาวไวๆครูเป็นคนที่แบบเฮ้ยอยากลองเปลี่ยนทรงผมดูบ้างใช่ไหมคะครูก็จะแบบพยายามเร่งผมยาว โดยการสระผมทุกวันเห็นไหมผมมันยาวไวมาก เพราะอะไรเราเลือกแชมพูที่แบบว่า กระตุ้นหนังศีรษะได้จริง แชมพูที่เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มกระตุ้นเซลล์ได้จริงอะไรแบบนี้ค่ะ ขนาดไป ถ่ายรายการทีวีเนาะคนช่างอะค่ะ ที่มาทำผมแต่งหน้าให้อะค่ะ ยังบอกว่าพี่ผมพี่สุขภาพดีมากเลยอะแบบผมเส้นสวยมากอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะจะมาให้เคล็ดลับคุณ ใครที่ ทำผมบ่อยๆ ม้วนโล ม้วนเองหรือไปม้วนที่ร้านเสริมสวย หรือชอบทำผมดัดผมวิธีการนะคะเขาให้เราอะค่ะใช้สมมตินะ คุณมีครีมนวดอยู่แล้วที่ไม่อยากทิ้ง หรือคุณมีมอยส์เจอไรเซอร์หรือคุณมีครีมหมักผมอะค่ะนะคะ ให้คุณนะคะ ยังไม่ต้องสระผมนะ เอาน้ำใส่ผมให้เปียกสมมติว่าวันนี้ฉันจะสระผมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอผมคุณเปียกหมดใช่ไหมคะ ให้คุณนะคะเอามอยส์เจอไรเซอร์หรือครีมนวดหรืออะไรก็ตามอะที่คุณมีเนาะใส่มือนะคะ เหมือนคุณเหมือนประหนึ่งว่าคุณสระผมเสร็จแล้ว แต่จริงๆคุณยังไม่ได้สระค่ะมีแต่น้ำให้คุณเอาพวกนี้ค่ะครีมนวดมอยส์เจอไรเซอร์หรืออะไรก็ตามนะคะ มาชโลมที่เส้นผมแล้วนวดคลึงเลยค่ะนะคะ นวดคลึงเลย อันนี้ยังไม่สระนะ อันนี้ยังไม่สระนะคะอ่ะนวดคลึงไปเบาๆค่ะ ที่เส้นผมเลยนะอ่ะนวดไปนวดไปแล้วก็เอานิ้วเราอะค่ะสางแบบนี้นะคะ เอานิ้วเราสางแบบนี้นะคะ เพื่อให้ผมเป็นแบบ นุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใครจะทิ้งไว้สักนาที2นาทีก็ได้ แต่ครูไม่ทิ้งเพราะว่าครูขี้เกียจบอกแล้วนะคะครูก็ล้างออกเลย ฟังนะคะ ล้างออกเลยแล้วเวลาล้างนะคะ ทุกคนพยายาม อันนี้ถ้าเกิดบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ โดยปกติเขาห้ามสระผมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าอะไร รูขุมขนรูเราบนนี้มันจะเปิด พอรูเปิดอะค่ะ ผมจะร่วงง่ายมากนะคะ ผมจะร่วงง่ายมากนี่คือเรื่องจริงนะคะ ทีนี้ค่ะ พอหลังจากนั้น ให้คุณถ้าบ้านคุณมีเครื่องทำน้ำอุ่นทำน้ำให้ออกอุ่นๆ ฟังดีๆนะ โดยปกติถ้าสระผมทั่วไปอย่าใช้น้ำอุ่นนะคะ อย่าใช้น้ำอุ่น อย่าใช้น้ำร้อน เพราะเดี๋ยวรูเปิดแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะ ผมร่วง ทีนี้เราใช้น้ำอุ่นๆค่ะ อย่าร้อนนะ อุ่นๆ พออุ่นมือค่ะ ล้างครีมนวดล้างมอยเจอไรเซอร์ออกเพราะอะไรคะ เขาเรียกว่าผมอะค่ะมันจะอ้านะคะพวกผมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซลล์เมล็ดเซลล์เม็ดผมเซลล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะอ้านิดๆถ้าเป็นน้ำร้อนนี่มันจะเปิดรูมันเปิดแต่อันนี้เราใช้น้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นพอหลังจากที่เราเริ่มล้างสะอาดฟังนะคะเราปรับมาเป็นน้ำอุณหภูมิปกติโอเคไหมแล้วก็ล้างค่ะมันก็จะทำให้ที่กำลังอ้าอยู่กำลังจะอ้ารูไม่ใหญ่รูหน่อยๆมันก็หุบมันทำให้ผมเราค่ะอ้ามากินอาหารรับของดีๆทีนี้นะคะเส้นผมเรานี่ยังไม่สระนะหลังจากนั้นค่ะเราค่อยสระด้วยยาสระผมสมุนไพรเน้นว่าสมุนไพรนะคะเพราะอะไรคะอาจจะบอกเหตุผลเพราะจริงๆแล้วอะค่ะสมุนไพรอะค่ะมันจะมีสมุนไพรหลายๆตัวเลยนะคะที่สามารถซึมเข้าสู่ เส้นผมหรือรูได้นะคะแล้วพอมันซึมมากๆฟังนะคะเราสระบ่อยๆเราสระทุกวันสระทุกวันสระวันเว้นวันสระวันเว้น3วันอาทิตย์ละวันหรืออะไรก็ตามแล้วแต่สภาพหนังศีรษะเลยนะสระไปค่ะแล้วอย่าไปเกาแขวกแขวกแขวกคือมีแรงเท่าไหร่ก็แขวกแขวกแขวกนั่นคือคุณกำลังอะไรคะทำให้หนังศีรษะคุณน่ะมีรอยนิ้วอะค่ะมีรอยอะค่ะแล้วเวลาเจอสารเคมีหรือเจออะไรเจอความร้อนเจอฝุ่นละอองหรือว่าเจอเหงื่อค่ะฟังนะหนังศีรษะคุณจะอ่อนแอ รู้กันหรือยังหลายที่หนังศีรษะเรามีร่องรอยของเล็บนะคะนั่นคือมันสามารถซึมเอาของไม่ดีค่ะสู่หนังศีรษะได้เลยแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรในตอนนั้นหรอกค่ะแต่มันสะสมเป็น1ปี2ปี3ปีมันซึมเข้าไปใต้หนังศีรษะพอเวลาคุณแก่ตัวไป1ผมงอกไวมาก2คุณจะมีปัญหาผมร่วงหนักมาก3คุณจะมีรังแคคุณจะเป็นอะไรที่หัวบ่อยมากๆเพราะพวกนี้ค่ะมันไปสะสมตอนที่คุณแควกแควกแล้วมันเกิดแผลเป็นต้นเหตุเริ่มต้นนะคะให้คุณนะคะมีภาวะของผมงอกก่อนวัยมีภาวะของผมร่วงก่อนวัยมีภาวะของผมหลายๆอย่างนะอันนี้เอาเคล็ดลับมาบอก